สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ 24 มิถุนายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะราคาทองคำก็ลดลงไปอีก 6.76 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,177.94 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,175 ถึง 1,188 นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,176 1,177 ราคาทองคำก็ปิดปรับตัวลดลงเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะคะ เมื่อนักลงทุนคาดว่ากรีซกับเจ้าหนี้เนี่ยใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันได้นะคะ ก็ทำให้ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับขึ้นมา 1.13% นะคะ แล้วก็ค่าเงินยูโรเมื่อเทียบกับดอลลาร์ก็ร่วงลงมาแรง นอกจากนี้ราคาทองคำก็ยังได้รับแรงกดดันจาก คำกล่าวของนายเจอโรมพาวเวลนะคะ ซึ่ง เขาบอกว่าทางเฟดเนี่ยพร้อมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 2 ครั้งในปีนี้นะคะ ก็คือเดือนกันยายนแล้วก็เดือนธันวาคมตราบใดที่เศรษฐกิจสหรัฐก็จะเติบโตได้ตามความคาดหมายนะคะ ซึ่งก็มีรายงานจากเฟดสาขาแอตแลนตาระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มจะเติบโตได้ 2% ในไตรมาสที่ 2 นะคะ สำหรับ ข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีข่าวว่า ความต้องการทองคำในตลาด physical ช่วงนี้มีแนวโน้มลดลงนะคะ เนื่องจากความต้องการทองคำในอินเดียลดลง เพราะว่ามีเกิด ลมมรสุมพายุฝนตกหนักในอินเดียนะคะ ในช่วงนี้ ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็มียอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ ที่ออกมาดีกว่าคาดที่ 0.7% ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน อันนี้เป็นไม่รวมยานพาหนะนะคะ ส่วนยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนทั้งหมดนี่ก็คือติดลบไป 1.8% นะคะ ติดลบมากกว่าคาด ดัชนีราคาที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นมา 0.3% นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ 0.6 ดัชนี PMI ภาคการผลิตเบื้องต้นเดือนพฤษภาคมออกมาที่ 53.4 ต่ำกว่าคาดนะคะ ยอดขายบ้านใหม่อันนี้มากกว่าคาดก็คือเพิ่มขึ้นมาที่ 546,000 ยูนิตนะคะ ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตริชมอนด์เดือนมิถุนาออกมาที่ 6 นะคะ มากกว่าคาดที่ 3 ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ถ้าเราดูภาพกราฟในรายวันช่วงนี้ก็คือราคาทองคำหลุดกรอบแนวโน้มขาขึ้นลงมาแล้วนะคะ แต่ว่า RSI เนี่ยชะลอการลง แล้วก็มองว่า อาจจะปรับลดลงอีกไม่มาก แล้วก็มันก็ใกล้แนวรับสำคัญที่บริเวณ 1,170 แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับขึ้นได้อยู่นะคะ ถ้าลงมาบริเวณ 1,170 ก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เลยให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ แนวรับมีที่ 1,175 1,170 แนวต้านที่ 1,183 แล้วก็ 1,190 นะคะ สำหรับประเด็นกรีซนี่ก็ยังมีความผันผวนอยู่นะคะ เพราะว่า ถ้าผ่าน ที่ประชุมของยูโรโซนแล้วเนี่ย ทางรัฐสภากรีซกับเยอรมันต้องเอาเข้าสภาให้ทันก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ถ้าทั้งสองสภานี้ทำไม่ทัน กรีซก็อาจจะมีโอกาสผิดนัดชำระหนี้กับ IMF ได้อีก หรือว่าถ้า IMF จะเลื่อนให้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยกรีซได้นะคะ แต่ถ้าไม่เลื่อนก็มีโอกาสอยู่นะคะ ที่กรีซจะผิดนัดชำระหนี้ ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนบวกไป 24.29 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกบวก 1.33 เหรียญนะคะ ปิดที่ 61 เบรนท์บวก 1.11 เหรียญ ปิดที่ 64.45 เงินบาทอ่อนค่าลงมาที่ 33.76 นะคะ ส่วนเงินยูโรอ่อนค่าลงไปมากนะคะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ ดัชนี Dollar Index ขึ้นมาที่ 95.43 แล้วนะคะ SPDR กับ iShare ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิม ส่วน ข่าวใน ตลาดน้ำมันนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกที่พุ่งขึ้นมาก็ มีการคาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันดิบจะลดลงอีก ส่วน ภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย 60 นาทียังแกว่งตัวในกรอบ แล้วก็แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แต่ถ้าหากว่าทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 65.1 65.5 ก็ให้ trading short นะคะ แนวรับมีที่ 64.0 แล้วก็ 63.5 ส่วน Dollar Index นะคะ ภาพกราฟราย 60 นาที ปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านเดิม MACD ตัดลงต่ำกว่าเส้น Signal ก็แนะนำ Trading Short นะคะ แนวต้านมีที่ 95.7 แล้วก็ 96.1 แนวรับมีที่ 95.1 แล้วก็ 94.7 ส่วน USD M15 ภาพกราฟราย 60 นาทีแกว่งตัวใน กรอบ MACD เลี้ยงตัวอยู่บริเวณ Zero Line นะคะ ไม่ได้บ่งบอกแนวโน้ม ก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 33.8 แล้วก็ 33.9 แนวรับมีที่ 33.6 แล้วก็ 33.5 สำหรับเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาในช่วงนี้ก็เพราะว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ดึงดูด ก็ทำให้ดอลลาร์มีความน่าสนใจมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐด้วยนะคะ ส่วน SET50 นะคะสำหรับ SET50 เมื่อวาน พยายามปรับขึ้นนะคะแต่ยังไม่พ้นระดับ 1,000 จุดโดย High ลดต่ำลงเป็นครั้งที่ 3 และ MACD ก็อ่อนแรงลงมาเคลื่อนไหวในฝั่งลบ ก็เตือนถึงโอกาสที่น้อยลงในการ break out และก็ยืนเหนือระดับ 1,000 จุด ก็ให้เก็งกำไรในกรอบความผันผวนนะคะแนวต้านมีที่ 996 แล้วก็ 1,000 จุดแนวรับมีที่ 982 แล้วก็ 977 ส่วนประเด็นก็คือเป็นประเด็นเรื่อง หนี้กรีซเนี่ยผ่อนคลายลงแล้วนะคะแต่ว่านักลงทุนยังไม่คลายความกังวลจนกว่ายูโรโซนจะรับรองแผนแล้วก็ จ่ายเงินกู้ให้กับกรีซไปคืน IMF ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่อง ที่กรรมการเฟดบอกว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนแล้วก็ธันวาคมก็อาจจะส่งผลกดดันต่อตลาดหุ้นในวันนี้ ส่วน SET50 Series U15 นะคะก็เคลื่อนตัวในกรอบขาลงได้ชัดเจนกว่าดัชนี SET50 แต่ MACD และ RSI มีการทรงตัวรอจังหวะการดิดขึ้นอีกครั้งแสดงถึงโอกาสที่ดัชนีจะพ้นเส้นแนวโน้มขาลงขึ้นไปทดสอบเส้น Moving Average ที่ 990 จุดนะคะแล้วก็แนะนำให้ trading long เมื่ออ่อนตัว แนวต้านมีที่ 980 แล้วก็ 990 แนวรับมีที่ 970 แล้วก็ 960 ส่วน BLAND U15 นะคะก็แกว่ง sideway up ในกรอบ sideway โดย MACD และ RSI ที่ทรงตัว พักตัวพร้อมกับราคากำลังรอจังหวะปรับขึ้นอีกครั้งเพื่อทดสอบกรอบบนของ Channel ที่บริเวณบาท70นะคะอย่างไรก็ตามยังไม่เห็นสัญญาณการ break out ที่ระดับดังกล่าวเพื่อขึ้นต่อในทิศทางเดิม ก็แนะนำให้ trading ในกรอบนะคะแนวต้านมีที่บาท66แล้วก็บาท70แนวรับบาท49แล้วก็บาท47ส่วน KTB U15 นะคะทรงตัวตั้งฐานรับที่ระดับ 18 บาท MACD แกว่งรอในแดนลบเตือนให้ระวังมีโอกาส 50-50 ที่จะทำ New Low ก่อนหรืออาจจะ rebound ได้ทันที แนะนำให้สะสม long แนวต้านมีที่ 18.30 บาทแล้วก็ 18.75 บาทแนวรับมีที่ 17.85 บาทแล้วก็ 17.60 บาท ส่วนตัวเลขที่ต้องติดตามนะคะวันที่ 26 ก็มีข้อมูล นำเข้าส่งออกดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะ ส่วน ข่าวในประเทศก็มีดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคมที่ปรับตัวลดลงเป็นเดือนที่ 5 จากระดับ 86.2 มาที่ 85.4 ในเดือน พฤษภาคม แล้วก็ AOT นะคะ ข่าว กระทรวงคมนาคมรายงานครม.ให้ทราบถึงโครงการสุวรรณภูมิเฟสที่ 2 คาดว่าจะเปิดประกวดราคาได้นะคะหลังผ่าน EIA ในเดือนนี้ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ก็ จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ